เฝ้าทูลละอองพระบาท ในวันที่ทรงเจริญวัย และทรงมีพระสิริโฉมงามสง่า สมกับทรงเป็นองค์รัชทายาทแห่งแผ่นดินเจ้านี้เพคะ
นี่ฉันเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองนะคะ ว่าคุณเท้าเป็นคนทำคลอดให้ฉันเกิดมาบนโลกนี้ ฉันกราบขอบพระคุณคุณเท้ามากนะคะ ที่มีส่วนมอบชีวิตให้แก่ฉัน
สุทัศน์ ที่ย่ามาหาหลานในวันนี้ ด้วยมีพระบรมราชโองการเหนือเกล้า ให้ย่ามาปรึกษากับหลาน เรื่องพระราชพิธีถวายตัวฝ่ายใน ในราชสำนักสมเด็จกรมพระราชวังบวร และตำแหน่งพระภรรยาเจ้า ในพระองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร โดยเฉพาะตำแหน่งพระภรรยาเจ้า หลานเอง ทรงมีพระเนตรมองสตรีนางใดในพระราชหฤทัยไว้บ้างหรือเปล่า
ก็ มีพะยะค่ะ
นางเป็นใครกันหลานรัก
นางคือธิดาของท่านเจ้าพระยาพิชัยชาญฤทธิ์พะยะค่ะ
บุษบา เธอยังได้ยินเสียงฉันจากสายลมอยู่บ้างหรือเปล่า
ดิฉัน ได้ยินเสียงคุณพระจากสายลมเสมอมา ในทุกครั้ง ที่ดิฉันรู้สึกขุ่นข้องหมองใจเจ้าค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้รู้สึก ขุ่นข้องหมองใจ เธอก็ไม่ได้ยินเสียงฉันนะสิบุษบา
น้ำเสียงของมิตรแท้นั้น จะถูกจารึกไว้ในโสตประสาทของคนเราไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่มีวันที่จะถูกลืมเลือนไปได้หรอกเจ้าค่ะ แต่มีเพียงหนเดียวเท่านั้น ที่ดิฉันรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ และพยายามที่จะฟังเสียงคุณพระจากสายลม แต่ดิฉันก็ไม่ได้ยินเสียงของคุณพระเลย